กลับมาในช่วงนี้นะครับผมมีเรื่องสำคัญระดับชาติแจ้งให้ทราบนะฮะเพราะช่วงนี้ก็หลายท่านคงทราบนะฮะ
ครับครับ อืม
มะนาวแพงมาก
โอ้โฮ
อืม
นะมะนาวแพงมากเพราะมะนาวแพง
ครับ หาซื้อยากด้วย
หาซื้อยากมากนะเพราะมะนาวแพงเนี่ยมันก็กระทบไป
ครับ
ในสินค้าอาหารหลายๆอย่าง
อืม
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดต้มยำและโดยเฉพาะยิ่งส้มต
โอ
ส้มตำ
้
ำส้มตำเรื่องใหญ่เลย
ระดับชาติ
ระดับชาตินะเพราะส้มตำเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของเรา
ใช่ๆ
นะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวจากทางขอนแก่นเขาก็ได้ทำรายงานข่าวชิ้นนี้มานะครับว่าที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ร้านส้มตำเนี่ยฮะขยับขึ้นราคากันแทบจะ ยกจังหวัด เอาอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะคือที่ที่นั่นเนี่ยมีร้านส้มตำเปิดขายกันกระจายกันทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับมีร้านส้มตำชื่อดังแทบทุกจุดบนถนนเปิดขายกลางวันเปิดขายกลางคืนร้านขายส้มตำประจำหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะฮะก็ขึ้นราคากันตอนนี้ไปหาเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะประเภทส้มตำครกละยี่สิบบาทเมื่อก่อนยังหามี
ครับ
นะฮะตอนนี้ยี่สิบห้าบาทยังหาแทบไม่มีนะฮะเพราะขยับขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีนะยี่สิบห้าบาทจนถึงขึ้นมาสามสิบบาทนะเป็นต้นเลยนะฮะร้านที่ค่อนข้างใหญ่มีลูกค้าจำนวนมากและอยู่ในทำเลในเมืองก็ปรับขึ้นเป็นครกละสามสิบ
อืม
สี่สิบ
อือฮึ
นะฮะส่วนพิเศษอื่นๆนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นตำซั่วตำมั่วก็จะขายครกละสามสิบห้า สี่สิบนะฮะส้มตำทะเลก็ ขึ้นราคานะฮะ
ครับ
ส้มตำทะเลเนี่ยขาย ครกนึงเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โฮ
มันแพงที่ทะเลนี่ไง
ใช่
เออ
มันมีพวกกุ้งไง
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ๆครับ
คือก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือส่วนประกอบในส้มตำเนี่ยมันมันขึ้น
ครับ
มะละกอเนี่ยฮะกิโลกรัมละสิบห้าพริกสดกิโลละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยมะเขือเทศกิโลละยี่สิบห้าถึงสามสิบนะฮะแล้วก็มะนาวนะฮะมะนาวเนี่ยนะครับหาซื้อเนี่ย คือห้าบาทขึ้นนะฮะเจ็ดบาทก็มีแปดบาทก็มีนะฮะมะนาวลูกละแปดบาทก็มีนะฮะ
ครับ
โอ้โฮ
นี่นะฮะปลาร้าก็ปรับขึ้นราคาด้วยนะครับ
โอ้
อย่างร้านร้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยซื้อครั้งละสามร้อยบาทต้มได้หนึ่งหม้อใช้ได้สองวัน ตอนนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มเป็นซื้อครั้งละสี่ร้อยบาท
อืม
นะฮะปูนาสดตอนนี้ถ้าซื้อร้านประจำจะยืนอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบถึงเก้าสิบบาททุกอย่างแพงหมดก็เลยทำให้ส้มตำหนึ่งครกก็ต้องขยับราคาแพงขึ้นไปด้วย
อืม
นี่ฮะ ตอนนี้ตำปลาร้านะตำปูราคาเริ่มต้นเนี่ยก็สามสิบห้าบาทไล่ขึ้นไปจนถึงห้าสิบบาทนะฮะ
อืม
นี่ถ้าเป็นราคาในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยน่าตกใจแต่นี่อยู่ที่ขอนแก่น
ครับ เออ
เออ
อยู่ที่ขอนแก่นฉะนั้นส้มตำถ้าคุณธีระคุณบรรจงไปกินส้มตำตามห้างเนี่ยก็ ครกละจานละห้าสิบบาทขึ้น
อืม
ตามศูนย์อาหารเห็นไหมฮะ
ครับ
ห้าสิบบาทขึ้น
แต่นี่เป็นราคาที่ขอนแก่นซึ่ง
อืม
ที่ขอนแก่น
ไม่น่าจะสูงขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม มะนาวนี่หาซื้อยากจริงนะ ช่วงนี้เนี่ยนะ
ใช่มันแพงด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม
วันก่อนไปหาซื้อที่ตลาดก็ไม่มีไปดูที่ห้างก็ไม่มี
อืม
ไปดู
อืม
อืม
ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโอ้โหไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มี
ขาดแคลนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขายแพงไม่มีขายด้วย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ
แล้วตอนทีนี้ยังไงอะส้มตำเขาก็ลดมะนาวลงใช่ไหม
อืม
ไปใส่เพิ่มมะขามเปียก
ใช้ใช้อย่างอื่น ใช่ หรือไม่อาจจะใช้มะนาววิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
อ๋อมะนาวเทียม
พวกสังเคราะห์เหรอ
ใช่
น้ำมะนาวเทียม
อืมอืม
เออ
เออ
แล้วถ้าชามะนาวจะทำไง ไปผมผมก็อยากรู้
อยาก อยากกินไหม
ไอ้อย่างอื่นเนี่ยมันใส่อย่างอื่นได้แต่ชามะนาวคุณจะไปใส่มะขามเปียกเหรอไม่ได้
เออ ชามะนาวก็อาจจะได้อาจจะราคาเท่าเดิมคือถ้าคุณไปกินตามห้างต่างๆเนี่ยคุณกินเสร็จแล้วคุณเขามีอาจจะมีมะนาวปักไว้ตามแก้วใช่ไหมเขาก็เก็บ
เออ
เก็บมะนาวนั้นมาใช้ต่อ
ใช้วน
เหรอ
ใช่
งั้นช่วงนี้เว้นกินชามะนาวก่อน <laughs> ดีไหม
พูดเล่น เขาก็ไม่รู้ขึ้นราคาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมมีข้อมูลเรื่องส้มตำไอ้นี่มาถามชามะนาวไม่รู้อะไรเนี่ย
เออผมผมก็งงไงเพราะ ชามะนาวเนี่ยมันจะใช้มะขามเปียกไม่ได้มันจะใช้น้ำส้มสายชูก็ไม่ได้มันจะใช้มะนาวสังเคราะห์ก็ไม่ได้มันต้องมะนาวจริงนะ
เออ ครับ
กินชาดำเย็นนะฮะผมบอกช่วงนี้กินชาดำเย็นนะฮะ
เพื่อคนอยากรู้
กินชาดำเย็นเถอะนะ
ครับครับ อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องใหญ่
เรื่องอะไร
ครับ
เรื่องใหญ่นะกรณีที่ไทย พี บี เอส
อ๋อมาละ
รายการตอบโจทย์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
อืม
ที่ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยที่แล้ว
ครับ
เขามีรายการที่ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ
พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
อืม
ใช่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อวันศุกร์รายการเขางดออกอากาศ
อืม
นะฮะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณสมชัยสุวรรณบันผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะฮะเขาก็ออกมาชี้แจงกรณีการ งดออกอากาศรายการตอบโจทย์นะฮะซึ่งเป็นตอนที่ห้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่า เขาก็เอาตอนที่ห้านั้นมาออกอากาศในวันนี้
อืม
นะฮะ
อ๋อ
หลังจากที่คุณสมชัยนั้นออกมาชี้แจงนะครับอายุลองฟังดูนะฮะว่าผอ.สถานีโทรทัศน์ไทย
ครับ
พี บี เอส ชี้แจงว่ายังไงนะครับ
สองเนี่ยไปเพื่อผลประโยชน์ทาง
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการเนี่ยผอคิดว่าคนดูดูห้าตอนนี้จบแล้วเนี่ยซึ่งตอนที่ห้าที่เราออกอากาศอยู่เนี่ยยังไม่ได้รับชม ถ้าดูทั้งห้าตอนนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้คนดูได้อะไรคะ
ต้องดูให้ครบห้าตอนแล้วจะเข้าใจวัตถุประสงค์อย่างที่ผมกล่าวไว้เมื่อครู่นี้ว่า
ค่ะ
ปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็มีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของหลายๆกลุ่ม
ค่ะ
ซึ่งการใช้ประโยชน์จากมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการทำลายสถาบันที่เราจะต้องพยายามปกปักรักษาไว้ผมจึงคิดว่าในฐานะที่เราเป็นสื่อเนี่ยน่าจะมีพื้นที่ให้เกิดความหลากหลาย
ค่ะ
ให้คนได้พูดแล้วก็พูดจากันแล้วก็หาวิธีที่จะ เขาเรียกว่า หาช่องทางที่จะแก้ไขหรือหาทางออก
ค่ะ
ให้กับสังคม
ค่ะก็มีคำถามถึงการทำหน้าที่ของไทย พี บี เอส ในฐานะที่เป็นสื่อสาธารณะเนี่ยนะคะว่าการนำเสนอเนื้อหาหรือว่าประเด็นที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวอย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยในการทำหน้าที่สื่อมวลชนไทย พี บี เอส มีหลักการในการพิจารณาเนื้อหาอย่างไรบ้างคะ
เราจะต้องพิจารณาเนื้อหาแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ เปิดเผยตัวกันนะครับแล้วก็ให้พื้นที่ที่คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายมาได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องการใช้ภาษาซึ่งเราพยายามตรวจสอบอยู่มากพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้เปิดโอกาสลักษณะเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าไทย
ค่ะ
พี บี เอส เป็นสถานีช่องแรกที่ตัดสินใจทำนะครับเพื่อที่
ค่ะ
ในระยะยาวแล้วเนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะหาทางออกให้กับสังคมสังคมได้ครับ
ค่ะอันนี้ก็
นี่คำชี้แจงเป็นไงฮะ
บางช่วงบางตอนคำชี้แจงก็พี่สมชัยก็อาจจะหัวนอกไปหน่อยเนาะ เอางี้ดีกว่าคือวันนี้มีสวหลายท่านนะฮะเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันในที่ประชุมวุฒิสภา
ครับ
ครับ
นะครับ อาจารย์วันชัยสอนสิริสวสรรหาอันนี้ก็พูดในที่ประชุมวุฒิสภาเลยนะครับเขาหารือกันเรื่องนี้เลยนะครับเขาบอกว่าอาจารย์วันชัยฝากคำถามไปยังคณะกรรมการและผู้บริหารไทย พี บี เอส นะฮะก็คือฝากถึงผอ.สมชัยนี่แหละฮะ คิดรายการอย่างอื่นไม่ได้แล้วหรือถึงได้นำประเด็นนี้มาพูดและที่สำคัญรู้หรือไม่ว่ารายการที่มีเนื้อหาแบบนี้มันไม่ได้ก่อประโยชน์หรือสร้างสติปัญญาให้กับประชาชนแต่มันสร้างความแตกแยกให้กับสังคม อย่าคิดว่าทำรายการแบบนี้แล้วจะดูก้าวหน้าดูทันสมัยดูเท่ ผมมองว่าการหาเหาใส่หัวเนี่ยยังถือว่าดีกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการหาเห็บใส่หัวกันเลย
อืม
แสดงว่าร้ายแรง
เห็บนี่เขาใช้กับอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปขยายความ คือมันไม่ใช่หาเหาใส่หัวคือเหาใส่หัวคนได้
ใช่
แต่เห็บเลยอ่ะ นะคืออาจารย์วันชัยพูดอย่างนี้ก็หมายความว่า คือที่ผอ.สมชัยพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไม่ทำประเด็นนี้แล้วเนี่ยมันจะโอ้โหเกิดความแตกแยกทางสังคม
อืม
นะมันจะมีเรื่องของการเอาไปใช้กัน ใส่ร้ายกันทางการเมืองนะฮะ
ครับ
อาจารย์คือพี่สมชัยจะไม่คิดว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ถ้าคนไม่ไปล่วงละเมิดมาตรานี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมามาใช้ใส่ร้ายกันหรือว่าดำเนินคดีกันทางการเมืองได้ นะฮะก็คือ
ใช่
ก็ตัวเองไปดึงสถาบันมาพูดทำไม
อืม
ใช่ไหมฮะพอไปดึงสถาบันมาพูดเขาก็แจ้งความ
ครับ
เออพอเขาแจ้งความเสร็จก็จะมาแก้กฎหมาย
อืม
ก็มาแก้กฎหมายหนึ่งสองให้เป็นเรื่องของการละเมิดบุคคลธรรมดา ใช่ไหมฮะ
อืม
เออแล้วแล้วมันยังมีกฎหมายอยู่เนี่ย แล้วตัวเองไปพูดทำไม ใช่ไหมฮะ
อืม แล้วก็พยายามจะบอกว่าแขกรับเชิญที่เชิญมาห้าตอนเนี่ยก็ให้ ให้เวลาให้น้ำหนักเนี่ย ไม่ได้เอนไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่แต่มีสวท่านหนึ่งบอกนะฮะ
ว่า
ว่านี่ฮะ คุณหมอเจตบอกเรียกร้องให้ผอ.สมชัยนะครับ ได้ ชี้แจงเรื่องนี้รับผิดชอบเรื่องนี้ที่ปล่อยให้มีการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีองคมนตรีในรายการกรณีนี้ถือว่าขัดข้อบังคับจริยธรรมวิชาชีพตามมาตรา สี่สิบสอง นะครับ ของกฎหมายองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย มองว่ารายการตอบโจทย์มีเจตนาของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แฝงอยู่
อืม
ไม่ได้เชิญบุคคลที่เห็นต่างมาออกรายการ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าคุณทำเรื่องพระมหากษัตริย์เนี่ยแล้วพระมหากษัตริย์เนี่ยมานั่งถกด้วยได้ไหมก็ไม่ได้
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้
ครับ
ครับความเห็นของสวท่านหนึ่งนี้น่าสนใจคุณพรพันธ์บุญยรัตพันธ์สวสรรหาเนี่ยนะครับ
แล้ว ครับ
บอกว่า เอ่อ อยากจะถามผู้บริหารไทย พี บี เอส เนี่ยนะฮะที่ใช้เงินภาษีประชาชนในการดำเนินการเนี่ยควรมีนโยบายหรือว่าดำเนินรายการให้ตรงกับวัตถุประสงค์แล้วก็แสวงหาคำตอบให้กับสังคมไทยยกตัวอย่างเช่น ดำเนินรายการเรื่องโครงการรับจำนำข้าวที่มีนักการเมืองปีเกี่ยวข้องพฤติกรรมของผู้บริหารที่เสี่ยง เสียอำนาจหรือดินแดนเพราะเรื่องนี้เนี่ยสำคัญกว่าการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่กระทบคนเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบสองคน
อืม
การไม่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ทำให้ชาติล่มจม ก็เลยไม่เข้าใจว่าความเป็นนักวิชาการทำไมเรื่องธรรมดาเหล่านี้เนี่ยถึงไม่เข้าใจหรือเป็นเจตนาแอบแฝงที่จะล้มสถาบัน
อืมอืม
นะ
คือก็เหมือนกับว่าเหมือนกับไทย พี บี เอส ถ้าไม่ทำเรื่องนี้แล้วเนี่ยโอ้โหสังคมมันจะแบบประหัตประหารกันแตกแยกเลย
อืมอืม
ความจริงมันก็มีแค่สองคนน่ะ มีสมศักดิ์กับกับวรเจตน์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นอกนั้นเขาก็มันมีเรื่องอื่นต้องเยอะแยะ
ใช่
ใช่ไหมเรื่องจำนำข้าวเรื่องแรงเรื่องทุจริตสอบครูเรื่องส้มตำแพงก็ได้ทำไมไม่ <laughs> ทำไมถึงไม่ไปเออ
ทำไมไปทำ
มันอะไรกันนักหนา
นี่เรื่องนี้มันจะเป็นถึงขนาดที่ต้อง หยิบยกมาทำเป็นรายการเนี่ย
โอ้โหห้าตอนใช่ไหม
ต่อเนื่องทีห้าตอนเลยเหรอ
ห้าตอน
ห้าตอนเลยเหรอ แล้วใน Facebook เขาตั้งคำถามนะในโลกโซเชียลมีเดียเขาตั้งคำถามกันเยอะแยะว่าคุณทำรายการแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคนเนี่ย คนหัวงอกเนี่ยสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ย
ครับ
มีราคาถึงขนาดต้องต้องเอามาพูดเรื่องนี้เลยเหรอ
อืม
อืม
คนอย่างสมศักดิ์เนี่ยเหรอ
สมศักดิ์นี่ออกสามเทปไปนะ
นั่นน่ะดิเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าคนอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยมีราคาพอที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้เหรอ
อืม
แล้วถ้าหากว่าลองย้อนกลับไปดู ข้อความเก่าๆที่สมศักดิ์อะไรเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกกันสมศักดิ์เนี่ยนะฮะ
อยู่ใน Facebook ใช่ไหม
ใน Facebook ของเขาเนี่ย โพสต์ข้อความแต่ละข้อความเนี่ย โอ้โหมันมันแสดงถึงความคิดของคนคนนี้ไง
อืม
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วคนแบบนี้เหรอที่คุณเอามาออกโทรทัศน์ให้ความสำคัญที่จะมานั่งพูดถึงเรื่องนี้
อืม อืม อืม
นะฮะ ลองไปดูลองไปดูว่าว่าคนคนนี้คนผมขาวเนี่ย
เนี่ยที่
เขาเขียนอะไรในเฟซบุ๊ก
รุนแรงมาก
บ้าง
รุนแรงมากแล้วก็นี่เป็นทีวีสาธารณะด้วยไง
เออ ใช่
มันก็เลยแบบโอ้โหเหมือนแรงเป็น double ไปเลย
ครับ
อ่ะเราพักกันครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อเวนิวคอนโด คอนโดเพื่อนักลงทุนที่สุดของความคุ้มค่าที่กล้าการันตีรายได้ถึง สิบ ปีเต็ม กับ สอง โครงการคุณภาพ อเวนิวเวนิสเอแบคบางนา และอเวนิววัลเล่มอรังสิตในราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนเก้าหมื่น รีบจองด่วนวันนี้โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม แปด แปด สี่ สี่ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Avenue Condo by Capital G.